ครับ น้ำตัวเลย
นะครับ เพชรซีพีครับ
ค่าย
ค่ายเออุบลครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เออุบลครับ
อยู่ที่จังหวัด
อยู่ที่จังหวัดอุบลครับ
อยู่ที่อุบลเลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั่ง
พี่ๆน้องๆครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
อายุ12
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
46ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับเทียนทองนะเคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมการต่อยเขายังได้ดูยัง
ดูครับ
เขามวยสไตล์
มวยหมัดครับ
วันนี้มาเจอเทียนทอง
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
เดินบทครับ
ตามสไตล์เนาะล่าสุดต่อยไหนมา
ต่อยกับสิงห์ทองน้อยครับ
ที่
ที่อุบลครับ
อุบลอันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
เป็นไงบ้าง
เสมอครับ
เสมอมาแต่วันนี้มารังสิตเนาะ
ครับ
เคยมาต่อยที่นี่ยัง
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยเหรอตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ตอนเย็นนั้นตื่นเต้นนะ วันนี้เราชั่งต่อยนะ
ครับ
วันนี้ต่อยเวทกี่กิโลครับ
44ครับ
44ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
อะไรนะครับ
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักเนี่ยคิดว่าเรามาเกินหรือมาขาด
ขาครับ
มาขาดมาสบายเลยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครนะ คุมมากี่กิโล
คุมมา44
ไม่1 โล2 โล3 โลเงี้ยคุมกี่กิโล
คุม1 โลครับ
1 โลต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว ประมาณ
30ครับ
คนจังหวัด
จังหวัด อุบลครับ
เด็กอุบลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยฝากเชียร์
เชียร์เพชรซีพีด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ